เราเป็นฝ่ายผิดอ่ะเขาหมดรักเรานะครับ เราจะง้อเขาดีไหมคะอ่ะ คือความสัมพันธ์เป็นอย่างนี้ครับมันอยู่ที่ใครเนี่ยมี position หรือตำแหน่งที่สูงกว่ากัน ถ้าคุณต้องการไปง้อเขาเนี่ย position หรือตำแหน่งของคุณมันอยู่ระดับไหนเขาอยู่ระดับนี้คุณจะอยู่ระดับไหนครับระดับนี้ครับเพราะอะไรครับคุณต้องไปขอโอกาสวิงวอนอ้อนวอนอย่าไปเลยนะอยู่กับฉันเถอะนะอย่าทิ้งฉันเถอะนะเนี่ยฉันจะปรนนิบัติพัดวีคุณไปตลอดทั้งชีวิตครับเพราะงั้นเนี่ย การที่คุณไปง้อใครคนใดคนหนึ่งบนโลกใบนี้มันไม่เป็นผลดีในระยะยาวสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจะไปง้อมันเกิดจากความคิดของสัญชาตญาณของเราเองที่เราพยายามที่จะผ่อนปรนนะครับโอนอ่อนให้กับอีกฝ่ายเพื่อหวังว่าไอการทำดีของเราครั้งนี้จะซื้อใจคนกลับมาได้ แต่เปล่าเลยครับคุณกำลังเทรนให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณน่ะด้อยค่าคุณกำลังทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าหลังจากนี้เขาจะทำยังไงกับคุณก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าคุณอยากให้ใครกลับมารักคุณหนึ่งครับทำให้เขารู้สึกว่าไม่มีใครดีเหมือนคุณอีกแล้วในชีวิตนี้สองครับต้องทำให้เขาผูกพันกับคุณระดับลึกนะครับผูกพันระดับลึกหมายความอะไรคุณต้องกระตุ้นให้สมองของเขาหลั่งสารเคมีที่เราเรียกว่าสารโดพามีนสองสารออกซิโทซินครับคือฮอร์โมนของความผูกพันเหมือนเราผูกพันพ่อแม่นะครับคุณต้องกระตุ้นเคมีหรือฮอร์โมนตัวนี้ครับ เพื่อให้มันหลั่งออกมา แล้ววิธีการกระตุ้นมีอะไรบ้างอ่ะ หนึ่งครับ คุณต้องกระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายนะครับความรักมันแท้ที่จริงแล้วมันคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเขาเชื่อให้ได้ครับว่าถ้าเขามาใช้ชีวิตร่วมกันกับเราแล้วเขาจะมีความสุข คุณต้องกระตุ้นความอยากครับอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากพบอยากเจออยากหอมอยากกอดอยากประดับบารมีอยากให้เพื่อนอิจฉา การกระตุ้นความอยากจริงๆเรื่องนี้ครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งรักนะครับ มันจะมี9ข้อห้ามทำ33คำห้ามพูดคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง10เท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับเล่มที่1อีบุ๊ก100ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่2 100วิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่3 100โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า 1,990 บาทเล่มที่4อีบุ๊ก100คำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาทเล่มที่6อีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า 1,990 บาท อีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_29 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ